อารยเกษตร เป็นการสืบสาน รักษา ต่อยอด สอดรับกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ ซึ่งจะเป็นต้นแบบตัวอย่างของความสำเร็จ ทั้งทางด้านรูปธรรมและนามธรรม โดยน้อมนำองค์ความรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ ตลอดจนคุณธรรมจากการได้ลงมือลงใจศึกษา และปฏิบัติด้วยตนเองจนเกิดผล จะนำความเจริญมาแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียรและมีความอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมากและไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ โรงเรียนบ้านปางมะหัน จึงตั้งปณิธานอันแน่วแน่ ในการสานต่อแนวทางพระราชดำริ โดยการเผยแผ่องค์ความรู้ทั้งทางทฤษฎีและการปฏิบัติจริง ให้แก่บุคลากรในโรงเรียนและนักเรียน โดยประยุกต์ใช้ทฤษฎีใหม่ ด้านการออกแบบพื้นที่เพื่อการจัดการน้ำ จากนั้นฟื้นฟูและสร้างระบบนิเวศ ให้สมดุลด้วยศาสตร์ในการจัดการดิน น้ำ ป่า เริ่มจากฟื้นฟูดินที่เสียไปด้วยการห่มดิน ให้ปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยน้ำ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ปลูกแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ จัดการระบบบำบัดน้ำเสีย จากการทำการเกษตรตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ หลักการคืนชีวิตให้แก่แผ่นดิน เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช การทำปุ๋ยหมักจากจุลินทรีย์ การปลูกพืชหลายระดับ เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของอารยเกษตร ในการสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ฐานอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานอื่น ในวันนี้ เด็กๆได้มาปฏิบัติพื้นที่ฐานการเรียนรู้ เป็นการพึ่งพาตนเองในระดับบุคคล ครอบครัว และชุมชน เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเสริมสร้างรากฐานของการพัฒนาบุคคล ให้มีความเข้มแข็ง ฐานการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเองทั้ง เก้า ฐานปฏิบัติการ ประกอบไปด้วย ฐานคนติดดิน ฐานคนเอาถ่าน ฐานคนมีไฟ ฐานรักแม่ธรณี ฐานคนมีน้ำยา ฐานคนรักป่า ฐานคนรักน้ำ ฐานคนรักแม่โพสพ และฐานคนรักสุขภาพ ทั้งนี้โรงเรียนได้จัดทำฐานเพิ่มเติม อันได้แก่ฐานคนรักสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบโดยคุณครูพงศธรบุญสูง